ครับ
เอาไว้
ครับสวัสดีครับทีมมนุษย์สาบนา
โอ้ว่ามันเนี้ย
เมื่อนี้ไปหาผักอีหลอกมาพี่น้อง อันนี้ผักสมลมด้วยสมลม
ไปไงเอาวะ
สมลมแล้วนี่คือผักอีหลอกเห็นไหมบอกเลย
เนี่ย กระต่ายมันกระตาก
อืม
มันเห็นอย่างหมาเมียคนเห็นกระต่ายมัน
นี่เดี๋ยว
ผักอีหลอกพี่น้องเดี๋ยวจะแกะยานี่แหละ
เห็นไก่มันกระตากก่อนโดนจังมา
อันนี้ผักยานางพี่น้อง พี่น้องนี่ก็สมลม
ได้ปูประขันไปแล้วสิ
สมลมนี่กินนี่พี่น้องกินกับน้ำ
เอาหันล้านนั้นลงเลย
กระต่ายกับเบิ่ง
บอกให้กำลังดีเลย
บ่เห็นห้อยแต่ ทางบ้านไม่เห็นแต่
กินแก้มกับเหลา
ปลูกปอดตินงูน่ะ
ขาวขาว
ว่าได้ไปเบิ่งทางมื้อนั้นเขาไปดักมื้อนั้นแหละมันทิ้งของมันเก็บร้อยวะ
กินแก้มเหลาครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลย
ได้ตัวหนึงแต่ละข้างบ้านนั่น
ไปสมลม
ทั้งน่ะ
หลังนี่นะ
หลังบ้านเนี้ยน่ะกับร้านน่ะ
ไอ้ที่จะตื่นม้วนน่ะไอ้ตื่น
ฮะ
ดอกก็กินได้
งูนั่นน่ะ
ฮะโอ้นั่นแหละมันอยู่ข้างบ้านข้างพูนน่ะได้
ได้ตัวเดียว ทิ้งเก็บร้อย
เด็กมันหลายตัวก็เทียบเบิดเลย
ดักดักลงผูไว้ว่าท่านได้ไปเบิ่งอยู่
ได้ซึ้งมันหลายว่ะ
โอ้ยตัวใหญ่สำเนี้ยตัวสองโลนึง
อ่าว่าไปสองโลบ่ได้
ไกลเลย
มื้อนั้นต้นมาต้นว่าโอ้พี่วัด เขาไปดักกระต่ายก่อนเองแล้วท่านวะ
อันนั้นบ่เนี่ย
ดักก็ใส่ละต้นเนาะ
เนี่ย
นู่นน่ะดักนู่นน่ะ
อืมรสดีพี่น้อง
เนี่ย
แล้วเขาไปเซี่ยวกันเนาะ
อันนั้นบ่น่ะ
ฮะ
ของบ้านกบเป่าเดี๋ยวไปลงข้างบนนี่
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเสีย
โอ้ยมันข้างบนเนี่ยเขาบอก
เอาก็ถามมื้อนั้นมานั่งเว้ากันอยู่ฮอดหาขึ้น
ใบสมลมพี่น้องใบสมลม
ใกล้ขันมั้ย
ปืนแล้ว
งูมันยิงอะไร
ไก่ขันเราจะไปยิงเหรอ
โอ้ว่าจะไปต่ออยู่มีรถไฟเขามาอิ่มกันนั่นนี่
แก่อยู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวจะไปโอ้ต่อยมันต้องต่อมันต้องใจเย็น
ไปน้าอย่างเงี้ยเมียงมันเนี่ย
โอ้ยไปไต่เอาสิ
หลาย
เหตุการณ์ตรงนี้แล้วกันนะ
บ่ห้องเว้ยอยู่หันตัวนั้น ก็ แล้วปีหน้าไป
อ๋ออีดีลูกพี่ถามอีดี จังได
เอ้ยกูว่าจักแบบกูแท้กูว่ามันเป็นอีปานนี้
โอ้คุมกันแท้ไว้ทีหลังก็ได้เอาหาเงินใส่ก่อนเนี่ย
ไปเป็นหลังคา
จักมือสองมือนึงดอกเว้ย ตอนวันจันทร์ก็บ่ได้ไปหรอก
วันจันทร์เสียอีกสามวันเดี๋ยววันจันทร์
ยังเขาเปิดโรงเรียนจ้ะ
อืม
เขาเปิดโรงเรียนเขาบ่ให้ไปเนาะ
อืม
จะไม่แม่แต่
เอาคือว่าคือบ่ให้ไปมือเขาเปิดโรงเรียนกว่า
โอ้บ่เกี่ยวกันดอก
วันจันทร์เขาจะมาเขาไปแล้ววันจันทร์ไงต้องเอามันแล้วว่าวันจันทร์ไง
บอกตัว
เขาจะมาตรวจงาน
เขาจะมาตรวจงานวันจันทร์นี่ไง
จักอันล่ะ
สาม สามสั้นไงสั้นละหกตัวเจ้าก็คิดเอาติล่ะ
สามสิบแปด
สั้นละหกบาน
ตอนนั้นพวกบานเสียแล้วเนี่ย
สิบแปดบาท
ห้องหนึงอ่ะห้องหนึงน่ะ สิบสองบาทเอ้สิบสองบาน
เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวของมึง
มัน
มันบ่หมด
สามห้องว่ะเจ้าเนี่ย
แถวใต้มันจักบานรวมเบิดน่ะนะ
โอ้จะหกสิบบานนะ
ว่า โอ้ยแต่รับเม็ดต้องดีกว่านี้ระดับเม็ดบวมวัดบ่ได้แล้ว เฮ็ดตบเราเนี่ย
ต้องตลับเม็ดไม้อย่างเดียวอ่ะ
สมลมพี่น้องใบสมลมพี่น้อง
บ่อันนี้ธรรมดาก็ได้แต่ว่ามีเนียมละเอียดกว่านี้
เอาเอา
มันฮ้อนๆปาดกระจกแตกเบิดเนาะ
สร้างติด สร้างติดพี่เนี่ยมันเขาก็เก็บมาแล้วเนาะ มาจากไหนวะสร้างพี่เนี่ยมาจากเทพภูมินี่
ไอ้บอกล้อมาติดงานอยู่นี่แต่งั้นว่าอย่างถึงว่านี่นะโอ้ยเจ้าอยู่บ้านน่ะว่ากูอยู่ก๋วยเตี๋ยวไม่ติดนี่นะป้าดอกกระเจียวเนี่ยมาจากโคราช หลายบ่อย่าบอกเล็กน้อยมันหมอให้บอกล้อ
แซ่บ
ขันงานเงินหนาแต่ผมจะถามให้
มันหายังกินไม่ได้พี่น้อง
ต้องหาเป็นหลายนั่นนี้เป็น
กระตึกสามสั้นเนี่ยเขา
นั่นคนนี้
ติดอยู่เนี่ย
ป้า ป้าที่ซ้ำให้ป้าเนี่ย
ว่ายิบสั่น
นี่บอกล้อนี้ เยี่ยมปลอมมุงลวดปลอมทุกอย่าง
ไปมันมาด้วยกัน
แต่มันเคยติดที่พูดเดี๋ยวกูนั่นถึงว่าโอ้ยไปนี่ละป้านี่นะ
ไอ้ มุ้งลวดฝ้าเนี่ยเพดานทำด้วยกัน
หืม
ลูกพี่ก็เหมา
คนละชุดเลยนะลุง
ใช่พวกที่เหมาอลูมิเนียมเขาทำหมด
เหมาเบิดเนี่ ย
หืมไอ้ซุ้มมันนี่มาคนละชุดเลยพี่น้ำตั้งหากปิดฝาตั้งหาก
ก็เหมาเดี๋ยวจะเขาของเขาเจ๊เขา
เขาแก่เขารับทุกอย่าง
อันนี้ที่เพิ่น แต่ของเขานะครับฮึเท่าแก่ที่ว่าออกจากผมผมไปให้เขามาเฮ็ดน่ะคือว่าคนละชุดเลยพี่น้ำตั้งหากฝาตั้งหากเลย หมอฝาตั้งหากหมอพี่น้ำตั้งหาก ติด ติดเอ่อทออีกตั้งหาก เดินของน้ำอีกตั้งหาก
ของ
ร้านอลูมิเนียมทุกร้าน
คุณนั่นโอ้ยมันต้องนาน
ที่ติดกระจกอลูมิเนียมเนี่ย
ก็รับมุงลวดปลอม
เขาเขาทำมุ้งลวดพร้อมแล้วก็เขาทำกันไอ้เนี่ย
อืม จุกปลอม
แต่มุงรถบ่มีอยู่นั่นน่ะ
เออ เขาทำทุกอย่างเลยติดฝ้าเพดานพร้อมจะฝ้าที่บานหรือฝ้าเพดานเขาทำหมดให้หมด
มีแต่ก็ แต่นี่หมอมันคนละชุดไง ที่เพิ่นเอามานี่คนละชุด
อ้าว
มีเลี้ยงเขารับเบิดเนี่ย
คนที่ช่างเป็นช่างอลูมิเนียมทำได้หมด
แม่นแต่ว่านี่เขาเหมามาคนละชุดแต่บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดได้หรือบ่ได้แต่ว่าเขามาติดกับรถพี่น้ำมันสึกนั่นกับกระ
ทำได้หมด
กระจก
ล้อมันติดอยู่นี่เลย
มันคือพอหล่อมาอยู่ข้างนอกเลย
ปล่อยมันเถอะ
แม่ก็ยึดหันแล้วมีเสียงปาดอย่างดี แล้วว่านั่นก็ได้ละเอียดเลย
แต่ซุ้มนี่เลย
มันฮ้อนๆปาดกระจกแตกเบิดเนาะมัน
แต่ซุ้มนี่เลยไปว่าแพง
แตก
ซุ้มที่มาเฮ็ดนี่
ตัวตัดดูโจทย์ของลุงตั้งห้าร้อยกว่าเอ้ยไม่ใช่พันห้าร้อยกว่า
แพง
มีบานมากเลย
เกี่ยวกับอากาศมันเลยเบิดแล้วก็คนเฮ็ดถุงก็ดี
อากาศร้อนก็บ่ได้เด้อ
ทำไปทำมามัน
เฮ็ดยังไงกันเนี่ยคือมันติดวงกบนี่เนี่ยสองตันสามตันนี่เฮ็ดมันก็เก่ามันเบิดมาหาเตาหาตู้จนออกมาเบิ่งมันเนี่ย
อากาศร้อนก็บ่ได้เด้อแตกกระจก ขีดหลายไปเลย เราบอกวัดไปว่าบ่มีเงินใช้อยู่บอกเราไป
พอดีไปหาใบอีดอกมันไปน้องแล้วก็เลยเจอบ้านสุลม
อยู่บ่ไปเฮ็ดงานบ่พูดโอ้คือซะมันอยู่ไกลบ้านก็จริงอยู่แต่ค่าแรงมันนี่ก็ไกลบ้านบ่ได้ไปไกลบ้านนะกลับมากินข้าวบ้านก็ได้อยู่ซั่นเนี่ย
ไป
ไม่อยากไอ้นี่หน่อยเลี้ยง
โอ้ยอย่าอายเฮ็ดหยัง
โอ้สิหาเฮ็ดงานหัวบ่ผ่านอีกของดีอีก
ผ่านมาผมเลยว่าผ่านมา
อ๋อรอเออรอ
รอบนี้ผมเลยว่าผ่าน
กูเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บ่ไม่ผ่าน เคยงานซำนี้โอ้ผ่านเลย
เป็นเฮ็ดส่ำนี้บ่ผ่านแล้วสิไปเฮ็ดให้กิน
มันบ่ผ่านแค่นี้
น้ำผมสองมือ
ประกอบแล้วทางล่างไปหรอกขึ้นไปใส่เทิง
ก็ประกอบไปทางล่างไงลูกพี่คือวัดวัดขอบมาตั้งมาก็มาประกอบทางล่างก็ขึ้นไปยัดแล้วก็เจาะ
เฮ็ด
น็อตเจาะน็อตเจาะไว้ก็ทางล่างก็ขึ้นไปก็ ขันน็อตปัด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 
กู กลัวว่าแล้วมะ สองมือ
สองมือบ่เดียว
สามสั้นอ่ะ เดี๋ยวมันกูรถ
แต่นี่ก็บ่มี
เก่งทำไรวะ
บ่ได้ไปเฮ็ดสองมือแล้วเนี่ย มีแต่พ่อของยัง อืม อื่นเขาบอกผมไป หาตะเลียงหลานไม่ได้ไป
บอกกูเว้ยนะหมอหมอแต่
เบิ่งหลาน
กล้วย
มันจะ
กันกันให้หมอแต่มื้อนั้นแหละก็ บ่ได้เสียเวลาซ้ำบ่ได้ไปหาเห็ดดอก แล้วผมบอกว่าผมสิขายเห็ดรายวันเนาะ ที่นี่
กินแล้วมันก็กินนี่ไปติกูอยากเฮ็ดนะ
ก็กินน้ำนิ่มจังซี่แหละ ผมก็บ่มานั่งผมก็ติดงานในห้องก็บ่ไปรายวันเนาะคิดจังมากมาย
ครับเดี๋ยว ที่มาดูสันบ้านนาเขากินนะพี่น้อง แค่นี้ก่อนขอจบแค่
ไอ้วันมันมักมักตะไลนอน
กินกล้วยนะพี่น้องกล้วย
ที่ให้ด้วย
นั่น
กูบ่เอาเลยอะ
ลูกพี่เขาเรื่องตลกให้ฟังเนาะ
อันนี้ผมนั่งอยู่นี่แล้วที่เราสามารถเห็นผมนั่งอยู่นี่ของมัน
ครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาฟอง
อย่าลืมกด subscribe
เอามาวางนี่ได้เลยครับ มีไก่ผู
ให้ทีมงานลูกสาวนาด้วยนะครับ
ไก่ผูมา
ถอด
โอ้ยนี่
สวัสดี
ออกมา
ต่อใกล้บ้านเขาเร็วๆ
ครับ
หัวเขาไปปันเกียร์
ไปหลายปีแล้วเอิ้นตัวนี้หมากลับมาก่อนแต่แม็กมาแต่กัดมันก็ สกุล